มนุษย์เริ่มเจ็บปวดกันแล้วข้าไม่หยุดแค่นี้หรอกนะเอเมืองของเราดูแยกขนาดนี้เลยเหรอทำไมพวกมนุษย์ชอบมาพวกข้ามารวมกันอย่างนี้เนี่ยอะไรของเจ้าพวกนี้เนี่ยการแยกขยะคุณทราบหรือไม่ว่าจากสถิติการเพิ่มปริมาณของขยะในประเทศไทยในแต่ละวัน หนึ่งคนจะเพิ่มปริมาณขยะ0.65กิโลกรัม10คนคิดเป็น6.5กิโลกรัมถ้า100คนคิดเป็น65กิโลกรัมแต่ประชากรในประเทศไทยปี2555มีจำนวนถึง63.7ล้านคนนั่นก็เท่ากับว่าในหนึ่งวันประเทศไทยจะเพิ่มปริมาณขยะถึง41.4ล้านกิโลกรัม หรือเทียบเท่ากับช้าง1350เชือกแล้วคุณสงสัยหรือไม่ว่าปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นเกิดจากสาเหตุใดขยะเหล่านี้เกิดจากการทำกิจวัตรประจำวันของเราตั้งแต่ตื่นเช้าจนเท่านอนตลอดจนการเพิ่มจำนวนของประชากรการขยายตัวของเมืองเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ขยะเพิ่มปริมาณมากขึ้น จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมแต่กลับถูกทุกคนมองข้ามไปแล้วเราจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไรหากจะห้ามไม่ให้เราเพิ่มปริมาณของขยะนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าจะให้เราช่วยจะลดขั้นตอนการกำจัดวิธีนี้ดูจะเป็นไปได้มากกว่าเพียงแค่เราแยกประเภทของขยะแล้วนำไปทิ้งในถังให้ถูกประเภทก็จะช่วยให้การกำจัดทำได้ง่ายขึ้น การคัดแยกขยะแบ่งออกเป็น4ประเภทดังนี้ 1. ขยะเศษอาหารคือขยะที่มาจากธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิตย่อยสลายเน่าเสียง่ายเช่นเศษอาหารผักผลไม้เนื้อสัตว์บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเขียวเพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก 2. ขยะนำกลับมาใช้ได้ใหม่ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของบรรจุพัณฑ์หรือวัสดุที่มีสัญ,ญลักษณ์รีไซเคิลเช่นขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องกระดาษเศษเหล็กท่อ PVC ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเหลืองเพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ 3. ขยะนำกลับมาใช้ไม่ได้ ขยะประเภทนี้จะต้องใช้เวลานานในการย่อยสลายเช่นโฟมฟลอยด์ am, Floyd, ถุงพลาสติกขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงินเพื่อจะถูกนำไปฝังกลบรอการย่อยสลายแต่ละชนิดจะใช้เวลาในการย่อยสลายแตกต่างกันไปซึ่งโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้จึงควรหลีกเลี่ยงในการนำมาใช้งาน 4. ขยะพิษคือขยะที่มีสารพิษ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมไม่ควรนำมารวมกับขยะชนิดอื่นโดยเด็ดขาดเช่นหลอดไฟแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายยาฆ่า,มาแมลงขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดงเพื่อจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีหากนำขยะพิษไปรวมกับขยะประเภทอื่นในขั้นตอนของการกำจัดอาจทำให้สารพิษภายใน แพร่กระจายสู Four ่อากาศหรือแหล่งน้ำใกล้เคียงหากสูดดมหรือสัมผัสอาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เช่นผ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่แห้งจะมีส่วนผสมของแคดเมียมเมื่อร่างกายรับเข้าไปจะส่งผลกระทบต่อระบบหายใจไตอักเสบไตวาย